สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการโปเกมอนพาทัวร์นะฮะ อ่า เราเล่นฮะ อ่า <laughs> เห็นคลิปเพื่อนๆก็บอกว่า เอ่อ ฟูชิกิบานะนะฮะ รู้สึกจะตายง่ายนะ เพราะว่าเป็นตัวที่ได้ ได้รับมาจากด็อกเตอร์นะ ก็เลย อัพแค่ อี วี มาครับ ยังไม่ได้คะอัพคะนิสัยพวก ไอ วี อะไรยังไม่มา ก็เอามาเล่นก่อนนะฮะ แต่บอกว่ามันตายง่ายนี่ก็ ยังไงอยู่นะ ผมก็เลยอัพคลิปใหม่นะฮะ คลิปก่อนนอน <laughs> ก็เลยตอนนี้จะเป็น อ่า แข่งกับอีกคนนะ คนชื่อลูคัสนะฮะ คลิปนี้นะจะแสดงแบบว่า ความป่วนนะ ความป่วนของทีมผมนะ ป่วนได้สุดๆมากเลยครับ ไปดูกันนะฮะเดี๋ยวรอลูกหลานของบานะออกมาก่อนนะ เดี๋ยวจะพังงาดนะฮะโอเค ฝั่งนู้นส่งกิ้งก่าไฟฟ้านะ จำชื่อไม่ได้อะ เกนนินจา อ้าว เอาออกไปละ ฝั่งผมมี อ่า โคแบทนะ ชื่อริปเปอร์นะ มาจากโช มาจาก อ่า แจ็คเดอะริปเปอร์นะฮะ ก็ไม่รู้จะตั้งอะไรฮะ คอนฟิวเล่ก่อนเลยครับ กิ้งก่ามึนเลย อ่า นี่คือคอมโบครั้งแรกนะครับ ความมึนนะฮะ ฝั่งนู้น อ่า Thunderbolt มานะฮะ โคแบทผมไม่ตายครับ ยังพอถึกได้นะฮะ แต่เจอซาลีไปนะฮะ น้องนกของเขานะฮะ หลับไปเรียบร้อยแล้วครับ มึนครับ นั่น ตบตัวเองฮะ โคแบทคอนฟิวเล่อีกรอบครับ พยายามกวนตีนให้ถึงที่สุดนะฮะ ยังกวนได้อีกครับ ยังกวนได้อีก อ่า บานะเอิร์ธเควกนะฮะ พยายามจะฆ่ากิ้งก่าของเขาฮะ แต่ก็เหมือนเขาจะไม่แพ้ธาตุอ่ะ ก็เลยไม่ ก็เลยยังเลือดเยอะอยู่ เหลือครึ่งหนึ่ง นั่น ตีตัวเองอีก อ่า Poison Fang นะฮะ ห่านติดพิษเอง โอ้ <laughs> ริปเปอร์ฉัน อ่า วันเดอร์ซองครับ Sleep Powder นะฮะ หลับคู่แล้วครับ ตอนนี้ถึง ถึงคุณตื่นมาก็ต้องมาลุ้นอีกว่าตบได้หรือเปล่าครับ ริปเปอร์ผมก็ไปนะ โคแบทมองไปแล้ว ไปตีเขานะฮะ โดนเขาเผาเลย ไม่เลย ตัวผมส่ง เอ่อ ฮาคุออกมานะฮะ ใช้ท่าพลัง ใช้ท่าพลังจิตนะฮะ โจมตีนะฮะ น้องนกก็ตายปะ อ่ะ ไม่ตายด้วยครับ ถึง แต่ก็สลบ เอ่อ ยังหลับอยู่นะฮะ หลับคู่ครับ ทำอะไรไม่ได้ครับ เขาก็ไม่ยอมเปลี่ยนตัวก็งงเหมือนกันนะฮะ Energy Ball ครับ ตีกิ้งก่า ตายครับ ฝั่งนั้นส่งนินเฟียมาอีกแล้วครับ ผมใช้ท่าน้ำนะฮะ สแคตที่มีโอกาสทำให้เกิดอาการเผาไหม้นะฮะ แล้วก็เป็นธาตุน้ำมันก็ตีนกตายนะฮะ อ่า นินเฟียของเขาใช้ฟิล ฟิลของ Fairy เป็นธาตุใหม่นะ ผมยังไม่ได้ศึกษาพวกธาตุ Fairy มากว่าเขามีความ เก่งตรงไหนบ้างนะฮะ แต่ก็พยายามศึกษาอยู่ครับ ผมเปลี่ยนธาตุตัวเองเป็นน้ำแข็งนะฮะ ยิงนินเฟียด้วย Ice Beam ครับ ฝั่งนั้น Hydro Pump มานะฮะ รู้สึกว่าเขาจะไม่ได้ ability แบบผม คือเปลี่ยนธาตุตามธาตุที่ตี ฝั่งนู้น Moonblast นะฮะ ใส่บานะผมฮะ ก็ยังถึกได้ครับ ถึกอยู่ เหมือนจะไม่มีผลนะ Sleep Powder อะ ก็ยิง Ice Beam ไปอีกแล้วนะฮะ หวังว่า เขาจะตายแต่ก็ไม่ตาย ฝั่งนั้นก็ไม่รู้ทำไมยิง Hydro Pump มาใส่ผมเหมือนเดิมนะฮะ บานะก็ยังถึกอยู่ฮะ Moonblast นะฮะ ตีน้องกบนะฮะ เขานึกว่าผมจะเป็นธาตุมารนะฮะ แต่ว่าผมเปลี่ยนธาตุไปแล้ว ก็ Energy Ball นะฮะ กบของเขาก็ตายไปครับ ตบกบผมเทพกว่า <laughs> เนี่ยจบนะฮะ คลิปนี้อาฟู ไม่มีบทเลยนะฮะ อ่า ตัวที่เปลี่ยนมาก็คือมาชาโม่ก็ ก็ไม่มีบทเหมือนกันครับ ก็ไม่ได้ออกโรงเลยฮะ <laughs> โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่นะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามทาง Facebook ก็ ก็ ก็เริ่มมีนะ เริ่มมีจากคลิปที่สองนะครับ ก็ ผมจะถ้ามีเวลา ก็จะลงเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว ถ้ามีเวลาเล่นก็คือจะเล่นแล้วก็อัดคลิปไว้เล่นนะฮะ อ่า ไว้ให้ดูกันนะฮะ ก็ ทีมของผมเนี่ยก็เป็น ประมาณนี้ครับ ก็คือป่วนเขาไปเรื่อยนะฮะ แล้วก็ ยังมีความสนใจที่จะลองทีม Trick Room ดูนะฮะ ก็เลย มองมองตัวอยู่นะฮะ ถ้าสมมุติว่ามีความ อ่า จัดทีม Trick Room เสร็จแล้ว แล้วก็ลองไปสู้อะไรเงี้ย จะเอามาลงให้ดูกันนะฮะ ขอบคุณครับ